สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ ชายหาดปากบางครับ ปากบางภูมิอำเภอควนเนียง นะครับ อ่า เรา มาดูที่กางเต็นท์กันครับ นี่ ลานกางเต็นท์นี่มีเยอะแยะหลายลาน แต่ก็ อ่า สถานที่เนี่ยมีเยอะ แต่สิ่งอำนวยความสะดวกจะน้อยหน่อย ไฟฟ้าไม่มีครับ ห้องน้ำไม่มีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นคลองภูมิ คลองภูมิ ถ้ามีเรือเอามาพายเนี่ย ได้เลย นะครับ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นปากอ่าว เรากำลังเดินไปที่ปากอ่าว นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ ทะเลสาบ นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับ อ่า แต่จริงๆก็เหมาะนะครับ เหมาะสำหรับการกางเต็นท์ มากางเต็นท์มาตั้งแคมป์ ปิกนิกกัน นั่นอย่างเช่นตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นก็สวย มีรั้วล้อมรอบ พื้นที่เป็นทราย นะครับ ไปกางไว้บนเนินทรายก็ได้นะเนี่ยพูดถึง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อ่ะเราเดิน ไม่สุดหัวนะโอ้ย เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น เนี่ย ระวังรถติดทราย อ่ะ นี้ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ที่เปิดใหม่ นะครับ อ่าเกลี่ยดินไว้ให้เป็นลานกว้างๆไว้สำหรับการ อ่าแคมปิ้งปิกนิกกัน นะครับ แต่รถเนี่ยมาได้แค่ถนนตรงนี้นะครับ เพราะว่า น่าจะติดน่าจะติดทรายถ้ามาเข้ามานะฮะ แต่ตรงนี้ก็สะดวกสบายดีครับติด ริมทะเลสาบ นะ อืม ก็เหมาะเหมาะดีครับ เผื่อ เดี๋ยวสายแคมปิ้ง สายเต็นท์อยากจะมากางเต็นท์ริมทะเลนี่ ผมว่า ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ สบายเลยแหละตรงนี้ นะครับ เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรมา นี่ก็จะเป็นลานกว้างๆอย่างนี้ครับ จะเป็นพื้นทรายพื้นทรายนี่ นอนสบายหน่อย นะฮะ นี่เราก็ได้ที่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ครับ มีเต็นท์มาแล้ว
ที่นี่จริงเหรอ
นนท์กำลังก่อไฟครับ ก่อไฟ เดี๋ยวเรามีไก่ทอดด้วยเดี๋ยวเราเอาไก่มาทอดกัน นะครับ ที่นี่นอกจากกางเต็นท์แล้วนะครับ เราก็ยัง เอาเบ็ดมาตกปลาได้ จะเอาเรือมาพายก็ได้ นะครับ นี่เรากำลัง รอปลาจากลุงจอมอยู่ครับตอนนี้ เพื่อจะย่างปลาครับ ดูว่าปลาจะกินเหยื่อไหมครับวันนี้